สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอคุณตาอีกแล้วนะคะ นี่เราจะมาทำช็อกโกแลตฟองดู ว้าว นี่จะมีบอกนะคะว่า ว่าต้องเวฟกี่วิเพราะว่าต้องใช้ไมโครเวฟด้วยก็น้ำแล้วก็กรรไกรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย ว้าว ทะเล ว้าว ต้องตัดตามรอยปะนะคะ เราขอไปดูก่อนนะคะ หน้าสองมีอะไรบ้าง มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดซองด้วยกัน มีกล้วยสตรอเบอรี่แล้วก็มัชเมลโล่ ซอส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 สตรอเบอรี่กับซอสช็อกโกแลต เค้ก ผงเค้ก นี่ท็อปปิ้ง เราจะมาทำกันเลย เดี๋ยวมีนี่ ไม่จิ้มฟัน แล้วขั้นตอนแรกนะคะเราต้องตัดตามรอย โอเค นี่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ ว้าว ต่อมานะคะเราก็จะมาทำสตรอเบอรี่ น้ำ สตรอเบอรี่ ว้าว นี่ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถาดอันนี้นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็วางทิ้งไว้ต่อไปจะมาทำกล้วย นี่ ว้าว โอ้ my god ปั้นนะคะ นี่นะคะเราตัด ตัดแล้วเราก็จะ เอามาปั้น ให้เท่ากับนี้ เท่าแล้วเท่าไหมเท่ามั้งไงก็ต้องเท่า ตัด ตัดได้กล้วยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำ เค้ก อันนี้นะคะ เรามาเวฟแล้วตรงกลางไมโครเวฟที่เราเตรียมอันนี้ไว้ด้วยที่มันเขาให้มา เวฟเราต้องนับหนึ่งถึงยี่สิบนะคะเค้ก สองสามสี่ ห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบผมไม่ได้กินไม่เลย แล้วก็จิ้มลงไปเลย นี่ เค้กเวฟแล้วแต่มันร้อน แล้วก็แงะมันออกมา ตรงนี้ ไว้แบบนี้ วางไว้แบบนี้ แล้วก็หั่นหั่นตามรอยเลย นี่ได้แล้วเค้กที่ร้อนๆ เค้กสดๆใหม่ๆร้อนๆเลย ยังไม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็แค่ต้องจัดเตรียมของก่อนนี่เป็นเค้กกล้วย มัชเมลโล่นี่มัชเมลโล่ เป็นซองสีฟ้านะคะ มัชเมลโล่หอมมาก
Wow.
ใจ ต่อไปแล้วก็สตรอเบอรี่ เนี่ยใช่ไหมแงะออกมา อันสุดท้ายคืออันที่น้อยสุด นะคะสตรอเบอรี่ ต่อไป เรนโบว์นะคะใส่ในที่ทำเค้กกับกล้วย นี่นะหกของอร่อยหก เอาวางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำซอสช็อกโกแลตต้องไปเวฟเหมือนกันนะคะ นี่ใส่น้ำเสร็จที่เรียบร้อยใส่สีชมพูก่อนนะคะ หอมมากค่ะทุกคนโอ้ my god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  ต่อไปทำช็อกโกแลตนะคะ อร่อยมาก เราใกล้เสร็จแล้วนะคะเราก็ยังใช้ไมโครเวฟด้วย เดี๋ยวไปเวฟก่อนนะคะสิบนาทีไอ้สิบวิ จะมาเจอกันนะคะสิบวินะสิบวิ ไอ้กินต่อนี่นะคะเราทำอันนี้เสร็จแล้วเอาไปเวฟมาเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องตัดอันนี้นะคะเป็นรอยว่า อันนี้เราตัดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็แค่นี้เสร็จไป ถึงเวลาจัดการกินแล้ว นี่ เรากินนี้เราจะลองกินมัชเมลโล่ก่อน จิ้มช็อกโกแลตสองอันแล้วก็จิ้มสตรอเบอรี่สองอัน ว้าวน่ากินมากค่ะ เดี๋ยวเราต้องจิ้มเรนโบว์ด้วย ว้าว อืมอร่อยมาก
Yummy!
จะไปสองอัน จิ้มสตรอเบอรี่ นี่เราจิ้มทั้งสองอย่างเลยอันนี้เป็นกล้วย จิ้มช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่ อร่อยค่ะ รสชาติ เหมือนกล้วยจริงๆต่อไปกินเค้กจะจิ้มสตรอเบอรี่ เราจะจิ้มสตรอเบอรี่ค่ะ จิ้มเรนโบว์ เออเหมือนขนมปัง สตรอเบอรี่จิ้มซอสสตรอเบอรี่ด้วย จิ้มเรนโบว์สีชมพูด้วย อืมอร่อย และก็ขอไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดกระเป๋าด้วยนะคะ บ๊ายบาย